กินเลย อะไรเอามือมาสะกิดนะ โอ้ ดูนะเพื่อนๆนั่นแน่นั่นแน่ อะไรแล้วโอ้โหมาสะกิดนี่ใครเนี่ยบิลเลียน บิลเลียนอะไรอยากเล่นเหรอ บิลเลียนอยากเล่นนะบิลเลียนนะ มาสะกิด มาสะกิดมา
หลับให้เต็มอิ่ม
แม่เศร้าเลยนะซึมนะบิลเลียนลงมาอีกแล้ว <laughs> บิลเลียน
ให้เต็มท้อง
ไม่นะไม่
เรื่องของเงินทอง
เพื่อนๆดูนะ
ปล่อยวางไว้เดียวด
ตราบใดลูกยังไม่อิ่มเต็มร้อยนี่แม่จะไม่เลยนะไม่
ี แม่แมวตัวหนึ่ง
อย่างเดียวใช่ไหม
ตัวผู้ทำมันท้อง
มานั่งเป็นที่ประจำตำแหน่งนะ
ได้ลูกมาสี่ตัวเป็นตัวผู้ทั้งหมด
เดี๋ยวนี้คุ้นกับสร้อยแล้วนะ คุ้นกับสร้อยนะฝากขอบคุณ
เล ย
พี่ๆหน่อยเร็วพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเร็ว ท่าน
ตัวหนึ่งชื่อ 1 ล้านมา
ทุกคนมีเมตตานี่กดไลค์ให้หนูจังเลยนะ
ตัวสองชื่อ10 ล้าน
เดี๋ยวพระเอกเร็ว ขอบคุณหน่อยส่งเสียงมาเร็ว
ตัวสามชื่อ 100 ล้าน
ไม่ส่งเสียงนะคงจะอิ่มจัดนะ
ตัวสี่ชื่อไรด
ส่งเสียงหน่อยี สิอะไร
พันล้านมันเยอะไป
ส่งเสียงหน่อยครับ นี่กล้องอยู่นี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 ่
จะทำอย่างไรดี
เดี๋ยว
ดี หาวิธี
เก๊กหล่ออย่างเดียวเลยนะไม่ส่งเสียงนะ
เอ๊ะหรือจะชื่อชายสี่เกี้ยว
ส่วนสองตัวนี่ก็จัดเต็มนะ เต็มคาราเบลแม่ไม่ต้องกินแล้วดูแล้วถาดนี้น่าจะหมดนะ อ๋อ พิชชี่อิ่มนะโอ้โหพุงปิ้นเลยนะตอนนี้ ตายแล้วเสียหุ่นหมดเลยนะ หุ่นนายแบบอ่ะ บิดเลียนเนี่ยเอาใหญ่เลยเอา นี่พระเอกยังพักนะพระเอกยังพักบ้าง ทีเลียนก็รู้ว่าแม่ยังไม่ได้ทานนะ
ชีวิตแม่ถูกเติมเต็ม
นั่งประกบข้างนะ สายตา แม่
ลูกๆอยู่พร้อมหน้ากัน
ผมอิ่มแล้ว นอนดีกว่าแม่บอกเฮ้ยเหลือให้กูบ้าง เหลือให้แม่มั่งนะลูกหันไปมองนะทีเลียนก็
ความสุขใด นะ จะมาเทียบฉัน
ร้ายจริงๆนะทีเลียนเนี่ย
ได้ในตอนนี้
ได้เวลาแล้วแม่ บิลเลียน ไม่กินต่อแล้วทีเลียนยังนอนหนุนอยู่นะ
ขอเพียงลูกอยู่เคียง
ก็เลยไม่ลุกขึ้นมาทานนะกลัวลูกจะ สะดุ้งตื่นนะ
โลกใบนี้ก็สวยงาม
เป็นไง อิ่มไหม โอ้เล่นไปหลายรอบเนี่ยนะเราสองตัวเนี่ยบิลเลียนกับลิชชี่เนี่ย พระเอกนี่ยังสงบนิ่งนะปกตินี่จะส่งเสียงนะ อันนี้เงียบเลยนิ่งเลยนะขอบคุณหน่อยนะขอบคุณท่านผู้ชมหน่อยเด้อ
หลับให้เต็มอิ่ม
ทำไงขอบคุณส่งเสียงหน่อยเด้อ เร็วบิลเลียน
กินให้เต็มท้อง
ขอบคุณครับทำไงส่งเสียงหน่อยเร็ว อย่าให้พ่อขายหน้าดิเร็ว
เรื่องของเงินทองปล่อยวางไว้เดียวด
ส่งเสียงหน่อยเร็วี โอ้
แม่แมวตัวหนึ่ง
ไปหากาวก่อนนะเพื่อนๆนะ
ตัวผู้ทำมันท้อง
หากาวมากาว
ได้ลูกมาสี่ตัวเป็นตัวผู้ทั้งหมด
ยี่ห้ออะไรก็ได้นะเดี๋ยวไปหากาวก่อน เพราะหน้าแตกนะ พระเอกไม่ยอมทำตามหน้าแตกไม่หากาวแปะก่อน
เลย
<laughs>
ตัวหนึ่งชื่อ 1 ล้านบาท
ไปดูบรรยากาศนะหลังจากกินเสร็จนะ
ตัวสองชื่อ 10 ล้าน
แม่ยังไม่ได้ทานนะเพื่อนๆนะ
ตัวสามชื่อ100 ล้าน
โอ้ยังเหลือนะเดี๋ยวต้องรีบเก็บเข้าตู้เย็นนะโอ้
ตัวสี่ชื่อไรด
นอนหลับสี ลบกันหมดนะ
พันล้านมันเยอะไป
นอนธรรมดาโลกไม่จำนะโอ้ลิชชี่นะกินเยอะกว่าเขานะ
จะทำอย่างไรดี ช่วยหาวิธี เอ๊ะ หรือจะชื่อ
ดูท่านอนดูกันนะเพื่อนๆนะ
ชายสี่มีเกี้ยว
ฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีนะ
ชีวิตแม่ถูกเติมเต็ม
ท่านี้ท่านได้แต่ใดมานะ เดี๋ยวต้องรีบเก็บอาหารที่เหลือเข้าตู้เย็นนะเดี๋ยวเขาหิวอีกนะ ตอนนี้ทุกตัวอิ่มหมดยกเว้นคุณแม่คุณแม่ไม่ยอมทานนะ โชว์ซิกแพคนะหลับ พักผ่อนกันนะพักผ่อนกัน นักแสดงนะ ดีแล้วดีแล้ว
ผ่านชีวิตมามากมายนับรายวัน
นอนพร้อมกันไม่ต้องออกไปเที่ยวข้างนอกนะ ขอโทษขอโทษ เหยียบ โดนขาพระเอกนะ
มีกี่ครั้งที่ผิดหวังไม่สมใจ
มากอดแม่เลยไป ดีมากดีมาก ตรงนี้ลมมันโกกนะเพื่อนๆนะ
มาวันนี้จะให้ฉันทำไปเพื่อใคร
ดูลิชชี่หลับนะกินเยอะกว่าเขานะลิชชี่
ในสิ่งสุดท้ายของชีวิต
อาหารเดี๋ยวต้องมาใส่ถุงนะใส่เข้าตู้เย็นแล้วมาตากล้างแล้วก็ตาก
ฉัน
นี่ฮะมีหน้าต่างตรงนี้ช่วยได้เยอะเลัย
ก็ กล ว
นอนกันนะ กอดแม่นะมากอดแม่โอ้ดีดีดีรักแม่นะ รู้จักแสดงออกนะดีแล้ว
ใน ชีวิตที่มองเห็นแต่ความตา
บอกรักแม่ไปเลยนะ เป็นเด็กดีนะ
ย
แม่ก็แสดงออกแม่รู้นะ
กี่ศพและคนที่ฉันรักคนรอบตัว ต่อจากนี้ไม่มีสิ่งใดจะต้องกลัว เพราะฉันรู้ ฉันคือตาสัจธรรม
ลิชชี่ ลิชชี่หลับแบบมีความสุขมากนะเพื่อนๆนะ เอา
ทุกสรรพสิ่งมีการเปลี่ยนแปลงทุกๆวัน
แต่แอบกินนมตอนแม่หลับได้ยังไงเห็นไหมโดนงับหูเลย ให้ลูกกินไปเร็ว
เพราะโลกนี้มัน
จะกินไหมอาหารจะเก็บแล้วเนี่ย วงแตกกันออกมาแล้วนะ หลังจากที่ผมไปกวนเมื่อสักครู่นี่เตรียมถุงไปใส่อาหารนะเดี๋ยวดูดิมีใครมาแอบกินอีกเปล่านะ
คือสัจธรรม
แท้แดนอ้าวลุกขึ้นมากินต่อนะ ก็เลยไม่ต้องเก็บแล้วนะอาหารน่าจะหมดนะ ลิชชี่ยังหลับอยู่ตัวเดียว คุณแม่กับมิลเลียนนะออกไปข้างนอกแล้ว ผีเลียน
เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับลงไปมีทุกวัน
กับมิลเลียนนะ มิลเลียนกับมิลเลียน มากินเลยงั้นไม่ต้องเก็บแล้วนะ
จะดีจะพังก็ช่างมัน
โอเค
สิ่งนี้มันคือสัจธรรม
ซุ่มดูแมลงหรือเปล่า ใช้วิชาย่องเบาจับแมลงวันนะ เห็นไหมครับเพื่อนๆดูนะ เห็นไหม อุ้ย เอาดิจังหวะนี้ต้องตะครุบแล้ว เร็ว อึ๊บ อึ๊บ
ต่อจากนี้ไม่มีอะไร
อึ๊บ อึ๊บ
ที่ต้องกลัว
เอาดิ
เพราะฉันรู้
เอาดิ ตะปบเลย
ว่าฉันคือตาสัจธรรม
โหใกล้ขนาดนี้แล้วฮึบ โอ้โห มันบินหนีไปแล้วโอ้โหไม่ได้เรื่องนะใส่อิ่มเกินไปนะ
ทุกสรรพสิ่งมีการเปลี่ยนแปลงทุกๆวัน
เอามา
เพราะโลกนี้มัน
พื้นสกปรกนะต้องรีบถูนะ แมลงวันมาแล้วนะไม่ได้ไม่ได้นะ
สัจธรรม
ถูแล้ว ได้กลิ่นอาหารนะผมเก็บไม่ค่อยเอี่ยมนะเดี๋ยวนี้ ช่วงหลังไม่ค่อยได้ทำความสะอาดนะเพื่อนๆนะ
เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับลงไปมีทุกวัน
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันมาเยอะเลยนะ เศษอาหารนี่ทิ้งไว้ไม่ได้เลยนะ
จะดีจะพัง
เอาดิ เลียน เนี่ยใกล้แค่นั้นเองเอา
ก็
ปึ๊บ
ช่างมัน
ขอสักภาพเดี๋ยวตะปบให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็ว เอาเร็ว เอาเลยเอาเลยเอาเลย ปึ๊บ เอาดิ เอา นั่งให้กำลังใจเป็นซะงั้น ปึ๊บ สัญชาตญาณเร็วตะปบ ไป ปึ๊บ หนึ่งสองสาม สาม เอาละครับเอาแน่เอาแน่เอาโอ้โห ไม่ทันนะไม่ทันนะฝึกอีกนะฝึกอีก อยากเก่งก็ต้องฝึกบ่อยๆนะจะเป็นผู้ล่าที่ดีก็ต้องฝึกนะฝึกฝน ฝึกฝนนะไป แม่ไม่ไหวแล้วนะอย่ามาดื่มนมแม่นะ แม่มือค้ำไว้เลยนะ
มีวัน
เนาะใช่ไหม
ดี
แม่ไม่ไหวแล้วแม่เพลีย
ๆที่น่าจดจำ
นี่เอามือกั้นไว้เลยนะครับค้ำไปนะ มิลเลียนป่ะ
มากกว่าวันนั้น
มิลเลียนนะโอ้โหกินก็กินเยอะแล้วนะ
ที่ฉันรู้สึก ดี
จะมากินแม่นะแม่กินนมแม่ไม่ไหวแล้วนะ
แต่มาวันนี
แม่เลยเอามือล็อกไว้เลยนี่
้ สิ่งที่ฉันจำกลับ้เป็นวันนั้น
ติดนะติดคอนะ โอ แม่เพลียนะ
ที่ฉันเห็นเธอเสียใจ
นอนนะนอนจ้ะ
ใจ
หลังจากที่ทานอาหารกันเสร็จนะ
อยากจะบอกว่ามันไม่ง่ายเลย
บางตัวก็จะพักผ่อนตามอัธยาศัยนะ ส่วนแม่กับลิชชี่นะอยู่ข้างนอกนะลิชชี่วิ่งเข้ามาแล้ว
จะเฉลยความในใจออกไป มันเจ็บปวดยิ่งกว่าเป็นแผลใดทำให้จิตใจมันแสนทรมาน
เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปจับคุณแม่เข้ามาเนี่ยจะ จับได้โดยดีหรือเปล่านะ เจ้าอ้วนก็อยู่นู่นนะนั่งรับลมเย็นๆนะ
อยากจะย้อนวันเวลากลับไป
ลิชชี่เอ้ลักกี้เข้าบ้านเลยนะ
ปรับปรุงแก้ไขตามที่เธอต้องการ
ป กติเขาจะต้องวิ่งหนีนะ
ให้หัวใจที่มันแสนทรมา
ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายแง่เลยนะ
นจางลง
โอ้ร้องนะ
ไป
เข้าบ้านเข้าบ้าน โอ้ไม่ยอมเข้าเหรอ ไม่ยอมเข้า <laughs> ไม่ยอมเข้าบ้านนะ เข้าบ้านนะ โอ้ยบ่นนะบ่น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  บ่นอะไรอะ บ่นนะ บ่นทำไม มาแล้วมาเข้าบ้านก่อนนะเดี๋ยวไปซื้อปลาไง ไปซื้อปลาตอนเย็นไง โอ้ บ่นเลยแล้ว โอ้เขาไม่สบายนะเนี่ย บ่นนะโอ้
มีวันดีๆ
โอเคโอเค